กล้องของโทรศัพท์มือถือ Samsung เนี่ยถ่ายรูปในที่มืดสวยมากแล้วก็สว่างด้วยนะคะโอ้โห
ลองหน่อยลองหน่อย
เดี๋ยวจะลองถ่ายภาพด้วยกล้อง Samsung Galaxy A8 Plus ปี 2018 ดูว่าในห้องที่มืดและย้อนแสงข้างหลังแบบนี้รอดไม่รอดดูเลย เรียบร้อยถ่ายออกมาแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูรีวิวข้างในพร้อมๆกันเลยจ้า เปิดไฟด้วยจ้า น้องมืดไปแล้ว สำหรับ Samsung Galaxy A8 Plus นะคะ นอกจากจะถ่ายรูปในที่มืดๆอะไรแบบนี้เนี่ยได้สวยแล้วเนี่ย มันยังมีอีกหลายๆสิ่งเนาะที่ทำให้เราแบบตัดสินใจซื้อ เอาเป็นว่าวันนี้อ่ำสรุปมาหลักๆ แค่ประมาณแบบ 3 ข้อจะได้เข้าใจง่าย เริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยดีกว่า ตัวนี้เนี่ยดีไซน์สวย คิดว่าเพื่อนๆก็คงเถียงไม่ได้หรอกนะว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีจริงๆ ถ้าเทียบกับรุ่น A ในรุ่นก่อนๆนะคะ ดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้สวยมาก มองด้านหลังเผินๆแบบไม่ทันสังเกตนะเหมือนแบบพวก S7 S8 อะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าพอมองด้านหน้าโอ้เราก็จะรู้ว่าเอ้ยเขาไม่ใช่นะ แต่โดยรวมถือว่าทำออกมาได้โอเคนะคะ หน้าจอของตัวนี้เนี่ยในรุ่นที่เป็น A8 Plus หน้าจอค่อนข้างใหญ่ขนาด 6 นิ้ว ใครที่ชอบโทรศัพท์มือถือจอใหญ่ๆ ชอบเอามาดูหนังฟังเพลง เล่นเกมจอใหญ่ๆ แล้วมันสบายตามากกว่า รุ่นนี้แอมคิดว่าน่าจะชอบนะคะ จอตัวนี้สัดส่วนเป็นแบบ 18:9 พาเนลของหน้าจอนะคะเป็นแบบ Super AMOLED นะคะ อีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าในเรื่องของการดีไซน์นะคะ เพื่อนๆจะชอบเช่นเดียวกันก็คือช่องใส่ซิม แต่ก่อนเรามีช่องใส่ซิมแบบ Dual Slot ใช่ไหมคะ ต้องเลือกว่าจะใส่เป็น 2 ซิม หรือว่าจะใส่ SD card แล้วก็ใส่ 1 ซิมทำให้บางทีมันเกิดการใช้เครื่องสำรองเกิดขึ้น เพราะว่าเราใส่ซิมไม่พอ ทีนี้ตัว Samsung Galaxy A8 Plus ก็ทำการแยกมาให้ด้วย ช่องใส่ซิมช่องแรกอยู่ที่ด้านข้าง ช่องใส่ซิมช่องที่ 2 อยู่ที่ด้านบน แล้วก็ช่องใส่ SD card ก็อยู่ที่ด้านบนเช่นเดียวกันเนาะ แยกมาให้เสร็จสรรพก็เลยจะไม่เป็นปัญหาแล้วว่าใส่ซิมไม่พอ ใส่ซิมแล้วใส่ SD card ไม่ได้นะคะ การสแกนลายนิ้วมือถูกยกมาไว้ด้านหลังตัวเครื่อง แล้วมันก็เนียนไปกับตัวเครื่องเลย เลยทำให้รู้สึกว่ามันดูไม่ขัดหูขัดตานะคะ แล้วก็ยังคงความสวยงามให้กับตัวดีไซน์ของตัวเครื่องอยู่ แต่ด้วยขนาดตัวเครื่องที่มันใหญ่ถูกไหมเวลาอยู่ในมือเพื่อนๆเห็นว่ามันอยู่ในมือของแอมเนี่ยมันจะค่อนข้างใหญ่พอสมควรทำให้บางทีมันอาจจะติดนิดนึงว่าเราสแกนลายนิ้วมือแล้ว นิ้วมันเกร็งอ่ะ <laughs> มันรู้สึกว่านิ้วมันแบบเกร็งๆเวลาสแกนลายนิ้วมือถึงแม้ว่ามันจะสแกนไวมากนะคะ วางปุ๊บติดเลยแต่แบบมันต้องแบบมีการเล็งเกิดขึ้น ถ้าไม่ถนัดไม่เป็นไรใช้การสแกนใบหน้า รุ่น Samsung Galaxy A8 A8 Plus ทำได้เช่นเดียวกันสำหรับการสแกนใบหน้าเนาะ อันนี้เป็นส่วนดีไซน์ที่คิดว่าเป็นจุดเด่นหลักๆ ที่ทำให้แอมตัดสินใจซื้ออ๋อติดอีกอย่างหนึ่งก็คือพอร์ตด้วย พอร์ตอันนี้ใช้เป็นพอร์ต USB Type C เนาะ ก็ทันสมัยตามแบบพวก Android รุ่นใหม่ๆนะคะ เปลี่ยนมาใช้พอร์ต USB Type C นั่นเองสำหรับข้อที่2นะคะ ข้อที่ทำให้แอมซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของสเปคที่ให้มาพร้อมกับตัวเครื่อง รวมทั้งฟีเจอร์ในเรื่องของการเล่นเกม คอเกมเนี่ยน่าจะถูกใจนะคะ อีกอย่างในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเนี่ยมีแอปพวก Bixby พวก Pop Up ต่างๆ มาให้เราได้ใช้งานด้วย ไล่ไปจากการใช้งานทั่วไปก่อน การใช้งานทั่วไป การทัชการสัมผัสต่างๆเนี่ยมันลื่นไหลเหมือนกับโทรศัพท์มือถือในปัจจุบันแล้ว เพราะสเปคตัวนี้มันก็ค่อนข้างแรงนะคะ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วในเรื่องการรันแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียที่เราเล่นกันปัจจุบัน Facebook Line Instagram อะไรแบบนี้เนาะการใช้งาน2หน้าจอเครื่องนี้ทำได้นะคะ ไม่ต้องเป็นห่วง ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าชอบนะคะในตัว Samsung อย่างเช่นเวลาที่เราเปิดแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งเราอยากจะใช้งานมันในแบบรูปแบบของจอที่เล็กๆ ก็สามารถทำได้นะคะ สามารถหยิบแอปพลิเคชันนั้นเอามาวางไว้บนหน้าจอของเราได้ ด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่ การทำเป็น pop-up เล็กๆ แบบนี้เนี่ยมันทำให้เราสามารถใช้งานได้ง่ายมากขึ้นเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกติเห็นไหมคะพอเราไม่ใช้เราก็แค่ทำการปิดไปแบบนี้ อันนี้เป็นส่วนของการใช้งานทั่วไปเนาะ เดี๋ยวลองเปิด YouTube ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูด้วยว่าเสียงมันเป็นยังไงนะคะ การเข้าดู YouTube นะคะ ก็จะเห็นว่าเสียงที่ออกมาจากลำโพงเนี่ยถูกยกมาไว้ตรงนี้นะคะทำให้เวลาเราดู YouTube เนี่ยจับแบบนี้
วันนี้เลิกงานไว
มันไม่บังมือถูกไหม
รักยกโจเจไม่มาด้วยเหรอครับ
นี่หน้าจอก็โอเคใช้ได้เลยนะคะ คมชัดสวยงาม
มาใหม่ครับ สดๆ ใหม่ๆเลยนี่
ทีนี้เรามาดูในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างดีกว่า มาบอกสเปคกันแบบเต็มๆเลยเนาะ ตัวนี้เนี่ยใช้ CPU เป็น Exynos 7885 นะคะ RAM 6 ROM 64 นะคะ สามารถเล่นเกมแบบได้ลื่นๆเลยนะคะ มีแอปสำหรับการจัดการการเล่นเกมโดยเฉพาะด้วย ก็คือเวลาที่เราโหลดเกมต่างๆมา ก็จะถูกนำมาเก็บไว้ในส่วนนี้เวลาที่เราจะเล่นเกมเราสามารถเข้ามากดก่อนได้ด้วยว่าเราจะปิดการแจ้งเตือนขณะที่เราเล่นเกมอยู่หรือเปล่า สามารถปิดเสียงเกมจากตรงนี้ได้ด้วย แล้วก็ปรับประสิทธิภาพตัวเครื่องให้เหมาะสมกับการเล่นเกมได้ด้วย อย่างเช่น จะกดไปที่ประสิทธิภาพสูง เป็นโหมดประหยัดพลังงาน หรือว่าเราจะเล่นในโหมดประสิทธิภาพที่เป็นแบบปกติก็ได้ถ้าใครเล่นกราฟิกสูงๆหน่อย ก็กดไปที่โหมดที่เป็นประสิทธิภาพสูงนะคะทำให้เราเล่นเกมได้แบบลื่นไหลมากขึ้น เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมพร้อมๆกันเลย หน้าเต็มมาก อีกเหตุผลหนึ่งที่จะซื้อก็คงจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องนะคะ เพราะว่ากล้องของตัวนี้ทำได้ดีมากทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลัง กล้องหลังเนี่ยความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลนะคะ กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกัน ส่วนกล้องอีกตัวหนึ่งที่เป็นกล้องคู่ตัวนี้ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลนะคะ เรามาเริ่มที่กล้องหน้ากันก่อน เราจะเห็นแล้วนะที่ UI ของตัวกล้องเนี่ยก็จะคล้ายกับรุ่นท็อปๆเลยนะคะ แล้วก็มี Bixby Vision มาให้ด้วย ก็อย่างเช่นแบบถ่ายของนะเขาก็จะไปแบบ search หาให้ว่าของชิ้นนี้คืออะไรอะไรแบบนี้นะคะ สาวๆเหล่านักช็อปน่าจะชอบนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถถ่ายภาพแบบหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วย มีสติกเกอร์ มีเป็นโหมด Beauty ที่สามารถปรับโทนสีผิวได้นะคะ แล้วก็ ปรับความเรียบเนียนของสีผิว ผิวขาวตาโตอะไรแบบนี้ได้นะคะ มาดูส่วนที่เป็น Live Focus กันบ้างดีกว่าหน้าชัดหลังเบลอ อันนี้แหละคือส่วนที่แอมติดนะคะ เพราะว่าพอลองใช้มาแล้วเนี่ย พอเปิดหน้าชัดหลังเบลออะโทนสีภาพมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ ปกติแอมว่าสีภาพของตัวนี้เนี่ย ถ้าเทียบกับรุ่นที่เป็นอย่างเช่นแอมลองไปถ่ายกับ Note 8 มา สีภาพที่แสดงออกมาจาก Note 8 เนี่ยจะเป็นรูปที่สีผิวค่อนข้างจริง คือแอมเป็นคนผิวแทนค่อนข้างเข้มนะคะ แล้วก็เห็น blush on
ดำดีกว่า
ตกใจหมดเลย <laughs> ตกใจหมดเลย ไม่ดำเขาเรียกผิวแทนนะ แล้วก็มีแบบ blush on อะไรแบบนี้เขาเก็บ detail ความเป็นสีจริงได้เยอะกว่า รุ่นนี้เนี่ยจะออกเป็นแนว beauty beauty โดยที่ถ้าเป็นกล้องปกติมันไม่เปิดหน้าชัดหลังเบลอร์ก็คือโอเคสียอมรับได้contrast ค่อนข้างเข้ม พอถ่ายออกมาแล้วมันโอเค มันเป็นแนวของผู้หญิงที่ชอบกล้องแบบ beauty เนียนๆขาวๆสว่างๆเนี่ยก็คือแบบนี้เลย แต่พอเปิด Live Focus ปุ๊บเปิดหน้าชัดหลังเบลอโอเค ข้างหลังเบลอได้สวยนะ ด้วยความที่มันเป็นกล้องหน้าคู่แต่สีเพี้ยนกลายเป็นสีแดงแบบเนี้ย ใช่ไหมถ้าเพื่อนๆสังเกตดีดูแอมกลับไปให้ดูอีกรอบนึง อันนี้เนี่ยสีมันจะเป็นสีผิวคนมากกว่า แต่พอเปิด Live Focus ปุ๊บสีมันเป็นสีแดงแล้วก็แอบตกใจนิดนึง แล้วก็เอาภาพออกมาดูข้างนอก Export ออกมาแล้วนะคะ ก็แอบติดแดงนิดๆเหมือนกัน ส่วนตัวกล้องหลัง กล้องหลัง 16 ล้านพิกเซลใช่ไหมเดี๋ยวเราเลื่อนไปดูกล้องหลังนะคะ นี่เป็นเทพเจ้าเซลฟี่ เซลฟี่เก่ง เนี่ยคือภาพหน้าชัดหลังเบลอที่แอมบอกว่าสีมันค่อนข้างเพี้ยนไปเป็นสีแดง แล้วก็อันนี้คือภาพแบบปกติที่เราถ่ายกล้องหน้า มันโอเคกว่านะ ฉะนั้นเราก็เนี่ยกล้องหลังทำได้ดีเลย แอมว่าค่อนข้างชอบ กล้องหลังความละเอียด 16 ล้านพิกเซลนะคะ f 1.7 ถ่ายรูปในที่แสงปกติสว่างสว่างนะ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้ซูมเข้าไปชอบมากเวอร์ตัวนี้นะ แต่ว่ามันจะมีติดนิดนึงตรงที่ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียว ภาพนั้นมีสีเขียวสีฟ้าเนี่ย มันจะได้สีเขียวที่อมติดไปทางฟ้าๆนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพวกโทนสีเหลืองอะไรแบบนี้ทำได้สวยแอม happy มากๆกับกล้องหลังตัวนี้นะคะ นี่เป็นไงเราถ่ายกันจนแบบฟ้าข้างหลังคือมืดมากนะคะ สรุปเลยดีกว่าหลักๆ โดยรวมนะคะ ก็จะประมาณที่แอมพูดไป 3 เหตุผลที่ทำให้แอมซื้อเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ราคาเดี๋ยวขอพูดถึงราคานิดนึง ราคาของเครื่องนี้อยู่ที่ 18,990 บาท หลายๆ คนเพื่อนๆหลายๆคนที่มาคอมเมนต์คุยกับแอมนะ ก็บอกว่าราคามันค่อนข้างสูงไป แต่โดยรวมแล้วนะคะแอมคิดว่าตัวนี้เขาก็มีจุดเด่นอีกหลาย ๆ เรื่องนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาพร้อมกับราคาที่สูง แต่ว่าก็ยังมีจุดเด่นที่แบบน่าสนใจ ตัวกล้องเองก็ไม่ใช่ธรรมดาแบบที่แบบไม่ใช่เนาะ มันก็ยังทำได้ดีอยู่นะคะ ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาให้เห็นกันในปี 2018 ต้อนรับปีใหม่เลยมาพร้อมกับชื่อปี 2018 เลยนะคะ ใครที่สนใจก็เข้าไปอ่านรีวิวเต็มๆกันได้ที่เว็บไซต์ของเราเนาะ www.specphone.com นะคะ วันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ แล้วก็ ตอนที่เราทำการทดสอบเกมแบบจริงจังแบบเล่นเกมหลายๆเกมเนี่ยเดี๋ยวเราทำให้ดูแน่นอนอดใจรอกันอีกนิดนึงนะคะเดี๋ยวพี่จาจะมาเล่นเกมแบบจัดเต็มทุกเกมเฉพาะเกมให้ดูเลยนะคะกด subscribe channel ไว้เลยวันนี้แอมขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
This is our identity. When we're under a summer sky, we can't help it, we're by your side. Whoa. In the end, when the winter comes, we turn our backs, we can't help, we're gone.